เขาไม่เคยพูดถึงหนูเลยค่ะทุกคน
สรุปว่าสรุปเบะฮะ
แต่วันนี้จะพูดให้เพราะว่าดีกันแล้ว
เบะ
เขาเปิดช่องให้รับหลังมึงยังมานินทาเขาอีกเหรอเนี่ย
เออ
ถ้ามีเบสคำสิงไม่มีแจ็คแฟนฉัน
เออ เหรอ อย่างนี้เลยเหรอ
เพื่อนจำได้ไหมว่าเบสกับตรงๆเนี่ยเราเป็นคนปั้นเขานะเพื่อน
เออ กูเห็นเขาก็อยู่ของเขาเขาดังๆของเขาอยู่แล้วเขาดัง
เขาดังของเขามึงไปปั้นอะไรเขาวะโอ้โหแจ็ค
ไม่ ตอนปรึกษาปรึกษาหลายคนไง
แล้วใครไปบ้านพี่ไปนั่งอยู่หน้าแม็กบุ๊กเลย
นี่นี่คนนี้
เออ
คนนี้คนนี้คนนี้
แล้วทำให้
เหรอ
แต่ตอนนั้นโกบอยหางานให้ก็เลยอ่ะโกบอยเป็นคนแนะนำครับ
ก็เลยไม่มีเบสคำสิงแล้ว
เอา
แต่เป็นเบส
แล้วต่อไปแสดงว่าถ้าคนถามว่าเฮ้ยปั้นดาราคนไหนบ้างเบสคำสิงปั้นดาราคนไหนฮะ
อันนี้พูดได้พูดได้
แจ็คแฟนฉัน
โอ้โห
พูดได้
แจ็คแฟนฉันเลยเป็นคนปั้น
พูดได้อันนี้พูดได้
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ
คุณมา
ได้ครับ
พูดได้ไหมฮะ
ได้ปะ
พูดได้เพราะว่า
ป๋องกระพลอะไรไม่ได้ปั้นคุณนะเบสคำสิงเหรอ
เมื่อไหร่คุณจะไปพูดสักทีเวลาออกรายการว่าบีเบสคำสิง
อ่าอ่าใครปั้นคน
คือเบสคำสิงห์เนี่ยแนะนำเรื่อง YouTube อันนี้เรื่องจริง
อ่า
อืม
แล้วก็เบสเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าริเริ่มแรกๆเลยว่าพี่ลองทำสิ
มองตาก็ด้วยตอนพูดอ่า
แต่ผมไม่ทำ
อ่า
ผมไม่ทำเพราะว่าผมเป็นคนพูดไม่เก่งเหมือนไปถ่ายแล้วพูดกับกล้อง
น้องแต่ว่าตอนเป็นยูทูบเบอร์ใหม่ๆเนี่ยมันลำบากไหมมันเหนื่อยไหมเพราะเมื่อก่อนน้องไม่ไม่มีทีมงานเลยนี่
ใช่หนูทำเองหมดเลยหนูเริ่มตั้งแต่ถ่ายโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วก็อัพลงแบบโง่ๆเลยอ่ะ
อ่า แล้วตัดต่อครับ
หนูก็ตัดเอง
ใช้คือ
เหมือนเราเล่น TikTok อะค่ะแบบตัดเองลงเองอะไรเงี้ยใช่
เออใช้แอปในมือถือตัดเองเนี่ยเหรอ แล้วทุกวันนี้มีทีมงานกี่คนแล้วครับที่ที่ทำ YouTube
ทีมงานหลักๆก็จะมีสี่คน
แล้วแล้วหนูยังทำหน้าที่อะไรหลักๆในช่อง
หนูตัดต่อ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็น editor เอง
ใช่
โอ้เราทำ
เขา
ด้วยเหรอ
เองเหรอ
ถ่ายเขาตัดเองด้วย
ใช่ใช่
นี่ยอดวิวเป็นล้านล้านนี่คุณยัง
ยังตัดเองอยู่พี่นิกกี้
ขนาดห้าล้าน sub อะนะ
ใช่ตัดเองอยู่
เออนิกกี้เคยตัดเองไหม
ไม่เคยเลย ของกูคน sub สองล้านพนักงานสิบคน
ของเขาห้าล้านพนักงานสี่คนอ่า
สี่คน
over cost แล้วคุณ
เอาไงดี
เตรียมตัวแล้วเตรียม
เอาไงดี
เออ
ตัวแล้ว
น้องเบสแต่เนี่ยมันมีข่าวมามันมีข่าวมาเลยที่เขาแบบว่าลงแบบหน้าใหญ่ๆเลยบอกว่าหนูทำ
เออ
YouTube หนึ่งปีเนี่ยรายได้หนึ่งร้อยล้านบาท
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ถึงล้านหรอกค่ะ
เกือบปะเกือบ
คือเพราะว่าอ่า YouTube เนี่ยมันได้เงินหนึ่งก็คือจากยอดวิว
เกือบไหมเหรอ
อ๋อ
สองก็คือจากสปอนเซอร์อะไรต่างๆด้วยใช่ไหม
เกือบไหมลูกเกือบถึงร้อยมั้ย
มันก็ ไม่หนูว่าไม่ไม่ไม่ถึงร้อยแล้วก็ไม่ยังไม่ไม่ถึงอะไม่เคยนับนะแต่ว่าถ้าเป็นรายเดือนอะก็ก็หลักล้านอะ
เออ
โอ
อ่าโอ
แต่ว่าแต่รายปีอะไม่รู้
้ยเฉพาะยอดวิวเหรอ
ดีอะพี่ ช่วงนี้พี่กับช็อต กลับมาดีกันอ่ะโอเคไหม
แล้วคุณไปพูดในรายการว่า
ตอนเดือน เบสคำสิงปั้นผม
อ่า
ใน YouTube
โอเค
โอเคแต่ว่ามันได้สปอนเซอร์
เอาพี่พี่ขอโทษแล้วกันเออพี่ขอโทษ
สปอนเซอร์กับยอดวิวอะไร
โอ้บ้านใกล้กันด้วย
สปอนเซอร์กับยอด
อย่างเงี้ยไหม
บ้านใกล้กันด้วย
วิว
เห็นแบบน้องชายด้วยน้องโบ๊ท
ทำกับน้องใช่
โบ๊ท
โบ๊ทนี่ร้องเพลงเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือคือช่องอะดังขึ้นเพราะว่าน้องร้องเพลงค่ะ
นี่
เออ
เพราะว่าพ่อพาน้องไปร้องเพลงแล้วเหมือนเด็กๆชอบแล้วเด็กก็เลยมา
ครับ
subscribe
โดยที่ไม่ได้แบบว่าลงทุน
ไม่ได้มี production อะไรเลย
เฮ้ยเอาเอากล้องไปเบสถ่ายว่ะไม่ต้องมาเยอะ
รอ
ตากล้องเราก็ไม่ต้องละ
เนี่ยกล้องเราสี่ตัวเนี่ยกล้องเบสตัวเดียวเนี่ยเอาดิ
เอากล้องไปเบส
เออ
เนี่ยแค่นี้อ่าเลยดิ
ถ่ายดีกว่า
เออ
เห็นไหม
ไอ้ละ
อ่ะเราละสิบกว่าคนน่ะ
เออ
แล้วพี่ถานะพี่ถาดูเออก็เห็นด้วยกับนิกกี้นะ
ต่อไปเอ่อนิกกี้เลโอแจ็คก็เออถือกล้องถ่ายกันเองเงี้ย
ไม่ใช่ของเรารายการทีวีอ่า
เออ
ใช่ค่ะ
รายการทีวี
คนละรูปแบบกัน
อสรมิตร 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 อสรมิตร